แก้วกิริยาชื่อตัวละครในเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นธิดาพระยาสุโขทัยถูกนำมาฝากขายไว้กับขุนช้างเป็นเงินสิบห้าชั่ง เมื่อขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างตามหานางวันทองแต่เข้าใจผิดไปเข้าห้องนางแก้วกิริยาเกี้ยวพาได้เป็นภรรยา มอบแหวนเพชรไว้ไถ่ตัว นางแก้วกิริยามีใจภักดิ์อยู่เคียงข้างขุนแผนทั้งยามสุขและทุกข์เช่นเมื่อขุนแผนต้องโทษถูกจองจำก็ตามไปอยู่ด้วยจนพ้นโทษ เมื่อคลอดบุตรตรงกับวันขุนแผนยกทัพไปรบศึกเชียงใหม่จึงตั้งชื่อลูกว่าพลายชุมพล นางอยู่เคียงคู่กับขุนแผนจนตอนจบไปอยู่ร่วมกันที่เมืองกาญจนบุรี กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย